วันนี้ลงคลิปอีกสักหน่อยครับ ไปล่องแพที่เขื่อนสิรินธรกัน ไปกับทีมผู้อาวุโสที่มีเวลาว่างตรงกัน กิจกรรมก็มีทั้งนั่ง ทั้งคุย ทั้งร้อง ทั้งดื่ม ทั้งกิน ชมฟังตามใจได้เลยครับ แพนี้อยู่ที่สวนริมเขื่อนของนายกสมาน เขามีแพสองขนาด และมีอุปกรณ์ทำอาหารเครื่องเสียงครบเลย ราคาก็เป็นกันเอง บรรยากาศโดยทั่วๆไปก็เป็นอิสระกันดีนะครับ คือผมชอบใครอยากทำอะไร ไม่ต้องทำอะไรก็ตามใจกันเลย แต่สถานการณ์ก็จะพาเราไปในจุดที่ลงตัวนั่นเองแหละครับ บนเขื่อนก็ล่องไปในจุดสถานที่รอบๆเขื่อน ทั้งวัด สะพานกระจก หรือไปจอดกลางเขื่อน เพื่อที่จะประกอบกิจกรรมอะไรต่างๆ ที่ไม่รบกวนใคร
ตาวีวอ โอ้ สงสัยเป็นเพลงชาวเขามั้ง ตาวีวอ พอมันถึงเนาะ ไอ้หวานจำมันน่ะ โอ้ย จารย์เจตเคยไปอยู่เหนือก็ร้องเพลง
โอ้นวลละออ ผมจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไร ท่านก็คงเป็นใจ เพราะอยากให้เราสมปอง
นึกเอาแต่ใจตามลำคอง แน่ ท่านมองกับยั่วยิ้มเป็นไง
ฉันไม่มองและฉันไม่มอง
ฉันไม่มองนกก็ไม่
ฉันไม่มองนกได้อะไร
ถามว่ารักแค่ไหน นักเม็ดทรายท้องทะเลก็รู้ ลมหายใจที่มีอยู่ คือความคิดถึงจากฉัน ถามจะเจ็บแค่ไหน
ค่าน้ำมันเรือ 4,000 ก็ไม่ค่า
เพลงเพื่อชาติร่าเริง ใครมีความสุขประสบเพลงสุพรรณ ฮาเฮฮาชาชาชา
ดีใจกับทุกท่านที่ได้มาในวันนี้นะครับ ที่ เราทำงานร่วมกันมา3, 4, 5 ปี ก็อยู่ด้วยกันคิดร่วมกันทำงานร่วมกัน เพื่อพี่น้องชาววัดก็ได้ข้อคิดต่างๆเมื่อเช้าก็ได้ข้อคิดหนึ่งจากอาจารย์สุว่า
หมายความว่ามารักกันตอนที่ว่าเรา เกษียณแล้วดูแล สร้างความผูกพันกันความเป็นพี่เป็นน้องมีอะไรที่จะให้ดูแลชมงคลและไม่เป็นมงคลเราก็ช่วยดูแลกันดีกว่าเราไม่มีเพื่อนนะคะ
นี่คือฉันเองที่อยู่ที่นี่ เรื่องราว โลกี ฉันก็มีหัวใจเป็นแก้ว เลิกไปเพ้อฝัน ถึงวิมานชิ้นที่เมืองแก้ว หลับได้คืนคืนก็แล้วไม่เป็นนกแก้วในกรงของใคร
หวังว่าโอกาสหน้า ท่านลองชวนอีกนะครับ ขอบคุณครับ
ทำให้ใจฉันวุ่นวายเป็นแบบนี้แล้วใครจะรับผิดชอบ
ท่านแห่งพี่ อยากได้เรา ได้สักลองสองกับจักแม่นกา ก็วอนอย่าสั่นเสื้อกันน้ำเด็กผมเจ้าเทกลางเอ้ย กลางเอ้ยเจ้าคนผมเทกลางเอ้ย
อากาศวันนี้ก็เป็นใจมากๆครับ ไม่ร้อนไม่หนาว มีลมหน่อยๆ เครื่องดื่มอาหารก็แบบลาวๆ อร่อย ใช้เวลาอยู่ร่วมกันนานประมาณ 6 ชั่วโมง พอสมควรแล้วครับ ก็กลับ อย่าลืมหาเวลาใช้บริการล่องแพของนายกสมาน